สิ่งหนึ่งที่อาตมาจะทำก่อนหลับก่อนนอนทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็น ก่อนนอนยามค่ำคืนหรือว่าจะพักกลางวันอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่ต้องทำเลยเนี่ยก็คือการที่เราจะต้อง อธิษฐานจิตเข้าถึงไตรสรณคมก็คือ อธิษฐานจิตเข้าถึงที่พึ่ง ที่พึ่งสามอย่างก็คือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่เราสวดกัน พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต อย่างนี้เป็นต้นจะไปถึงตติยัมปิพุทธังแม้ครั้งที่สาม แล้วก็ว่าไป แต่ส่วนอาตมาตอนช่วงท้ายก็จะต่อไปด้วยว่าทุกภพทุกชาติด้วย จะไม่ได้แค่ตลอดชีวิตในชาตินี้ แต่ขอทุกภพทุกชาติ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตทุกภพทุกชาติ เพราะตราบใดที่เรายังมีการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ก็จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ อยู่ในประเทศที่มีศาสนาพุทธ มีพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง เมื่อเราได้เกิดมาอยู่ในประเทศที่มี พระพุทธศาสนาเนี่ย เราก็จะได้มีโอกาสฟังธรรม ได้มีโอกาส สั่งสมบารมี ได้มีโอกาสที่จะแก้ปัญหาแก้ทุกข์ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็มีโอกาสที่จะได้หลุดพ้นจาก วัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดอันเป็นทุกข์นี้ได้ เพราะฉะนั้นก่อนนอนทุกคืนเนี่ย หรือว่าทุกครั้งที่เราจะนอนเนี่ย เราก็ควรตั้งจิตด้วยความไม่ประมาท หลายคน เวลานอนเนี่ยบางทีก็ไม่ได้คิดอะไร บางคนก็ ฟังเพลงจนหลับไป ดูหนังจนหลับไป หรือว่า คิดมากจนจิตมันเหนื่อย มันไม่มีพลังจนหลับไป บางทีก็จิตเป็นอกุศล จิตเศร้าหมองบ้างหลับไป ถ้าเราพิจารณาถึงมรณสติเกี่ยวกับเรื่องความตาย ความตายสามารถ มีได้ทุกวินาที ทุกขณะลมหายใจเข้า ทุกขณะลมหายใจออก แต่ความตายมันไม่ได้เลือกอายุนะว่า คนอายุมากกว่าจะตายก่อนคนอายุน้อยกว่า หรือคนอายุน้อยกว่าต้องตายก่อนคนอายุมากกว่า บางคนอายุแค่ยี่สิบปีก็ตายแล้ว บางคนลูกตายก่อนพ่อแม่ก็มี หรือว่าลูกตายก่อนปู่ก็มี เราจะเห็นข่าวอย่างเช่นเด็กแรกเกิด เกิดมาได้เจ็ดวัน ถูกเอาไปทิ้งตายอะ หรือว่าเกิดมายังไม่ทันลืมตาดูโลกตายก่อน มีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็จริง แต่ไม่มีโอกาสได้ ลืมตาดูโลกเลย ก็ตายก่อนใช่ไหม ความตายมัน ไม่แน่นอน มันสามารถมาหาเราได้ ถ้าเรา หมดอายุไข เราก็ตาย เราหมดบุญเราก็ตาย หรือว่าบางคนหมดทั้งอายุไขด้วย หมดทั้งบุญด้วย ก็ตาย ความตายก็มา หรือบางคนยังไม่หมดทั้งอายุไข ยังไม่หมดบุญ แต่ว่ามีกรรมเก่าตัดรอน มีอกุศลวิบากที่เคยทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มาตัดรอน เกิดอุบัติเหตุบ้าง ตายโหงบ้าง ถูกทำร้ายจนตายบ้าง อย่างเงี้ย ถ้าเราเชื่อ เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย วิบากกรรมเหล่านี้ก็มาตัดรอนทำให้ชีวิตเรา ตายลง หรือว่าบางคนยังไม่ตายก็เหมือนตายทั้งเป็น อย่างเช่น เจออกุศลวิบากมา ตัดอวัยวะให้ส่วนใดส่วนหนึ่งขาดไป ทำให้เป็นคนพิการ พิกลพิการไปอย่างนี้เป็นต้น ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เพราะฉะนั้น ถ้าเราเห็นโทษภัยของการเกิดมา เราเห็นว่า ถ้าเราไปเกิดในประเทศที่ไม่มีพุทธศาสนาเนี่ย เราจะมีสภาพชีวิตเป็นอย่างไร เราไปเกิดประเทศที่ไม่มีพระธรรมคำสอนไปถึงเนี่ย สภาพชีวิตเราจะเป็นอย่างไร เราไม่ต้องไปดูอะไรมาก ดูจากข่าวสารปัจจุบัน ประเทศที่ไม่มีคำสอนพระพุทธศาสนา ไม่มีพระพุทธศาสนาเนี่ย ในเรื่อง สิทธิเสรีภาพ ในเรื่องต่างๆ โดนกดขี่ โดนข่มเหง มีสงคราม การแก้ทุกข์แก้ปัญหาชีวิตมัน มันมีแต่ความทุกข์ ถ้า ถ้าเราไปเกิดในประเทศที่ไม่มีพุทธศาสนาเนี่ย มันมีแต่ความทุกข์มาก ฉะนั้นเราก็ตั้งจิต ตั้งจิตก่อนนอนเนี่ย อย่าประมาท เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีสำหรับเราหรือเปล่า บางที นอนนอนอยู่ก็ไม่ตื่นอีกเลยก็มี เห็นไหม แต่ถ้าจิตเศร้าหมองเนี่ย ตายไปกับจิตที่เศร้าหมองก็มีโอกาสที่จะไปทุกขติ ไปทุกขติ ไปอบาย นรก สัตว์เดรัจฉาน เปรตวิสัย อสุรกาย ก็มีโอกาสที่จะไป ฉะนั้นเราก็ อย่าลืม ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นโชคเป็นโอกาสที่ดีของเรา ในทุกภพทุกชาติที่เราจะได้ไปเกิดใหม่ อย่างน้อยผลบุญนี้ก็จะทำให้เราได้ ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ได้อัตภาพเป็นมนุษย์อีกก็จะได้อยู่ในประเทศที่มีพุทธศาสนา ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้ปฏิบัติตามแล้วก็ได้บรรลุธรรม สิ้นสุดในการเวียนว่ายตายเกิดหลุดพ้นจากความทุกข์ที่จะต้องมาเจอ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์จากความแก่ชรา ความทุกข์จาก เจ็บไข้ได้ป่วย ความทุกข์จากการพลัดพรากจากของรักจากคนรัก ความทุกข์จากการประสบสิ่งที่ไม่น่าปรารถนา ความทุกข์จากการที่ไม่สมความปรารถนา ความทุกข์ที่จะต้องมาพบเจอกับ สิ่งที่ไม่น่าพอใจต่างๆ ความทุกข์จากการถูกวิบากกรรมเก่าในอดีตคอยเบียดเบียน ความทุกข์จากความไม่แน่นอนต้องเปลี่ยนแปลง ความทุกข์ภัยจากภัยธรรมชาติ จากภัยเศรษฐกิจสังคมการเมืองจากผู้คนโอ้โหเยอะแยะมากมายเบียดเบียนรุมเร้า ความทุกข์จากกิเลส ความทุกข์จากความเศร้าโศกอาลัยอาวรณ์น้ำใบอำพัง ความโทมนัสทางใจต่างๆเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นถ้าเกิดเราเกิดมาพบเจอพุทธศาสนาเนี่ย เราก็ได้ฟังคำสอนก็มีหนทางที่จะทำให้เราได้หลุดพ้นได้ ได้สั่งสมบารมี ได้สั่งสมบารมีที่จะทำให้เราได้หลุดพ้น จากความทุกข์เหล่านี้ แม้ว่า จะได้เกิดเป็นเทวดา เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่สูงส่งขนาดไหน ก็ยังไม่พ้นจากทุกข์เหล่านี้ ยังต้องมาเจอทุกข์เหล่านี้อีก ทุกข์จากการเป็นมนุษย์เนี่ยก็ถือว่าทุกข์แล้วนะ พบเจอปัญหาต่างๆมากมาย ก็ยังไม่พ้น แถมยังไม่พ้นจากการไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ยังไม่พ้นจากนรกอีก ยังไม่พ้นจากเปรตวิสัยอีก แต่ถ้าเกิดเราพ้นจากตรงนี้ได้ ก็ไม่ต้องทุกข์ หรือว่าเราได้เข้าถึงธรรมเป็นพระโสดาบันเนี่ยเห็นไหม ก็ตัดรอน ย่นย่อจากการเกิดนับภพนับชาติไม่ถ้วน มาเหลือแค่ชาติเดียวบ้าง เจ็ดชาติบ้าง ก็ทำให้เรา ก็มันก็ประเสริฐ ความเป็นพระโสดาบันก็ประเสริฐกว่า ประเสริฐกว่ารัตนะหรือทรัพย์ใดๆทั้งปวง ในโลกนี้ เพราะฉะนั้น เนี่ยมันถึงมีความสำคัญ ในการที่เราอธิษฐานจิตเข้าถึงไตรสรณคมก่อนนอนทุกคืนเนี่ย เพราะชีวิตเรามันประมาทไม่ได้หรอก พรุ่งนี้อาจจะไม่มีสำหรับเราก็ได้ ฉะนั้นถ้าใคร ก่อนนอนเนี่ยคือเราต้องตั้งสติทำจิตให้สงบอธิษฐานเข้าจิต อธิษฐานจิตเข้าถึงไตรสรณคมทำจิตให้ผ่องใสแล้วก็หลับไปให้สบาย การที่เราทำจิตให้สบายผ่อนคลายเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย แล้วมันก็จะหลับดีหลับได้ต่อเนื่องถึงเช้าไม่ต้องตื่นกลางดึก คนที่ตื่นกลางดึกเนี่ยบางทีมันมีความเครียดไม่ว่าจะเป็นเครียดร่างกาย จิตใจมีความเครียดก็ทำให้ร่างกายเครียดนะ ร่างร่างกายมันก็จะตึงเครียดเกร็งไปด้วย พอความเครียดมันสั่งสมมากๆกลางคืนร่างกายมันมีความเครียดเยอะมากๆมันก็ปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีก ฉะนั้นเราต้องทำจิตให้สบายปล่อยวาง เนี่ยเวลาที่ควรปล่อยวางเวลานอนเนี่ยปล่อยวางซะแล้วก็หลับให้เป็นสุข